สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถพร้อมขายอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงเลยนะคะ สาวก Honda ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าผ่อนถูกด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ วันนี้มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 สีดำดุดันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 599,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามที่มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 7495 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2022 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้ากระจกของเขานะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มือจับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda มาให้นะคะ ชุดไฟท้ายของเขานะคะ จะได้เป็นตัวโฉมใหม่นะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบตัว C นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าโฉมด้านหลังนะคะ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้พร้อมขายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda H ห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ สีดำสวยๆ ปรับราคาลงมาได้ด้วยนะคะ จาก 600,000 กว่าบาท เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปอีกนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาด่วนเลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 เข้ามาดูรถคันนี้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องแล้วก็ภายในรถนะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลย ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบออโต้มาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า มือจับจะได้เป็นสีเทาช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ ปุ่มเปิดนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับคันนี้นะ ปุ่มเปิดห้องเก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะผ้าคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในของเขาคือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเบาะให้นะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอตรงพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode ตัว P คือเบรกมือนะคะ คุณลูกค้า Air Auto ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้นะ คู่มือนะคะ ภาษีพรบต่อให้กับคุณลูกค้าฟรีอีกต่างหากนะคะ ภายในนะคะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เบาะผ้าสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในคือกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมนะคะ ในส่วนของเบาะอย่างที่พิงแจ้งเลยว่ามีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ มีที่พิงแขนช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คันนี้คือพื้นที่ของเขากว้างขวาง กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบาย นี่นั่งยืดเหยียดขาได้สบายคันนี้คล้ายๆกับ Camry เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาตัว Honda Civic รุ่นนี้อยู่นะคะ สีดำเลขไมล์น้อยๆพิงเลย พิงอยากแนะนำคันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูว่าเป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ว่าคันนี้ออปชันของเขาเยอะแล้วก็ราคาถูกประมาณ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าผ่อนเพียง 9,000 ต้นๆ ลูกค้าเครดิตดี ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยถูกๆกันไปเลย 2.79 ลูกค้าห้ามพลาดสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิม ยางเดิมไหมมาดูกันเลย ยางเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวล็อกเด็กทุกอย่างเดิมรถเดิมนะคะ คุณลูกค้ารถเดิมรับประกันแน่นอนตัวรถนะคะ แต่มีการเก็บสีขัดสีให้กับลูกค้าแน่นอน แต่ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะ คันนี้นะคะ พื้นที่ในส่วนของที่เก็บสัมภาระของเขาคือกว้างขวาง นะคะ มาพร้อมกับ นี่อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ต นะคะซีล ก้านมะพร้าวเดิมริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ชุดไฟท้ายเป็นของแท้นะ ชุดไฟท้ายของแท้ตัวน็อต นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถช่วง สิ้นปีนี้นะคะ อยากได้รถพาครอบครัวไปเที่ยวหรือไปเที่ยวต่างจังหวัด อยากได้รถเก๋งไปสักคันนะคะ แล้วก็อยากได้รถราคาถูกลงมา ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ ก็ปรึกษากับพิงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุดยางนะคะ ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง1,800นะคะ ภายในห้องเครื่องลูกค้าสังเกตเลยนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้ม เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเป็นจุดเลย นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ สติกเกอร์มอก.นะคะ ของทางศูนย์ของเขาอยู่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถสิ้นปีนี้ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 599,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรมาด่วนเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองใครสนใจด่วนเลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ